ทีนี้ลองมาดูความต่อเนื่องของฟังก์ชันนะครับ ข้อนี้ คือข้อนี้เขาให้ฟังก์ชันเรามา ฟังก์ชันเนี่ยเขาให้มาก็คือแบ่งเป็นกรณี กรณีแรกเขาบอกว่าถ้า x น้อยกว่าลบ1เนี่ยต้องใช้ฟังก์ชันที่หน้าตาเป็น x กำลังสอง แต่ถ้า x ของเรามากกว่าเท่ากับลบ1แต่น้อยกว่า 1 เราต้องใช้ x นะ แต่ถ้า x ของเราเนี่ยมากกว่าเท่ากับ 1 น้องต้องใช้ 1 ส่วน x ต้องใช้ 1 ส่วน x เขาบอกว่าจงพิจารณาว่าฟังก์ชัน f เนี่ยมีความต่อเนื่องที่จุด x เท่ากับ 1 หรือไม่ เขาให้เราเช็คที่ว่า f ตัวเนี้ยต่อเนื่องที่ x เท่ากับ 1 ไหมลองมาดูกัน เวลาเราจะเช็คว่ามันต่อเนื่องไหมเนี่ยเราต้องเช็คอยู่ 3 ที่นะซึ่งตอนนี้เขาให้เราเช็คว่ามันต่อเนื่องที่ 1 ไหม งั้นอย่างแรกเราต้องเช็ค 3 ตัวนี้ก่อนเลย ตัวแรกคือลิมิตลู่เข้าสู่ 1 ฝั่งซ้ายมือ ลู่เข้าสู่ 1 ฝั่งซ้ายมือนะ เท่ากับลิมิตของ x ลู่เข้าสู่ 1 ทางขวาไหมแล้วก็ตัวสุดท้ายคือเท่ากับ f 1 ไหม ก็คือลิมิตซ้ายเท่ากับลิมิตขวาเท่ากับค่าเป๊ะๆไหม 3 ตัวเนี้ยต้องเท่ากัน เราถึงจะบอกได้ว่ามันต่อเนื่องที่ 1 ถ้ามีตัวใดตัวหนึ่งที่ไม่เท่ากันจบแล้วงานนี้ มันจะไม่ต่อเนื่องทันทีนะ ต้องเช็ค 3 ตัวนี้นะมาดูตัวแรกกันก่อนเลยตัวแรกพี่เอาลิมิต x ลู่เข้าสู่ 1 ฝั่งซ้ายก่อนแล้วกันของ f(x) ลองมาดูกัน เช็คตัวฝั่งซ้ายมือกันนะ เขาบอกว่า x ลู่เข้าสู่ 1 ฝั่งซ้าย x ลู่เข้าสู่ 1 ฝั่งซ้าย ถ้าเราพลอตเป็นเส้นจำนวนเนี่ย 1 อยู่ตรงนี้ใช่ไหม มันวิ่งมาจากฝั่งซ้ายมือ แสดงว่า x ของเรามันจะน้อยกว่า 1 ถูกไหมเพราะมันวิ่งมาจากทางซ้ายมือนะ มันต้องน้อยกว่า 1 แสดงว่า f(x) ตัวนี้น้องต้องใช้ตัวไหน บนกลางหรือล่างทีเนี้ย x ต้องน้อยกว่า 1 x ต้องน้อยกว่า 1 แสดงว่าต้องใช้ตัวนี้ เห็นไหมแสดงว่าน้องต้องใช้ x ต้องใช้ x ดังนั้นก็จะกลายเป็นลิมิตของ x ลู่เข้าสู่ 1 ฝั่งซ้าย f(x) เราเปลี่ยนแล้วเป็นใคร เราใช้ตัวไหนเมื่อกี้ เราใช้ตัวตรงกลางถูกไหม ก็เปลี่ยนเป็น x เห็นปะเป็น x นะ เสร็จแล้วทำไง เลือกฟังก์ชันที่ใช้แทนเสร็จแล้ว น้องก็แทนค่า x ไปตรงๆเลย แทน x เป็นเท่าไหร่ แทน x เป็น 1 ลงไปในตัวนี้นะ แทน x เป็น 1 ลงไปในตัวนี้ ก็ได้ 1 นั่นเอง ก็จบ นี่คือฝั่งซ้ายมือ ฝั่งซ้ายมือ อ่ะ เคลียร์นะ ฝั่งซ้ายมือได้ 1 นะ เก็บไว้ก่อนนะ ฝั่งซ้ายผ่านไป ทีนี้มาดูฝั่งขวามือ ลิมิตขวา ลิมิตของ x ลู่เข้าสู่1ฝั่งขวาของ f(x) น้องก็ต้องมาดูแล้วว่าน้องจะใช้บนกลางหรือล่าง ลองดู ถ้านึกไม่ออกวาดเส้นจำนวนก็ได้นะ 1 อยู่ตรงนี้ มันวิ่งมาจากทางไหน ทางขวามือ แสดงว่ามันต้องมากกว่า 1ไหม มากกว่า 1 ถูกไหม มันต้องมากกว่า 1 ใช้ตัวด้านล่างสุด เพราะ x มากกว่า 1 x มากกว่า 1 ใช้ตัวด้านล่างสุดนะ แสดงว่า f(x) ตัวนี้เราใช้ 1 ส่วน x นะ ก็จะกลายเป็นลิมิตของ x ลู่เข้าสู่ 1 ฝั่งขวา f(x) เราเปลี่ยนไปแล้วเป็นอะไรเอ่ย 1 ส่วน 1 ส่วน x ที่เหลือพอเลือก f(x) แทนแล้วใช่ไหม เราเลือก 1 ส่วน x มาแทน f(x) แล้วน้องก็แทน x เป็น 1 ลงไปได้เลย ก็จะกลายเป็น 1 ส่วนอะไร ส่วน 1 ดังนั้นได้ 1 ฝั่งขวามือก็ได้ 2 เฮ้ย แอบมีลุ้นในใจถูกปะแอบมีลุ้นในใจแล้วมันเท่ากัน 2 ตัวแล้ว เท่ากัน 2 ตัวแล้ว เหลือตัวสุดท้ายทุกคน เหลือค่าเป๊ะๆของมัน พี่ย่อสักนิดหนึ่ง เหลือค่าเป๊ะๆของมันว่ามันจะเท่าไหม ถ้าเท่าอีกตอบได้ทันทีนะ ว่ามันต่อเนื่องที่ 1 นะ ลองมาดู ค่าเป๊ะๆของมันก็คือ f1 ถูกไหม f1 ตัวเนี้ยคือค่าเป๊ะๆมันไม่ใช่มีการลู่เข้าแล้วนะ x เป็น 1 แบบเป๊ะๆเลย น้องต้องใช้อันไหน อันไหนที่ x เป็น 1 นี่ ถูกไหมนี่มีเท่ากับ มีเท่ากับแสดงว่า f ตัวนี้น้องต้องใช้ 1 ส่วน x พี่เขียนบนหัวไว้ก่อนนะ f ตัวนี้ต้องใช้ 1 ส่วน x ดังนั้นตอนนี้ x ของน้องเป็น 1 น้องก็มอง x เป็น 1 เลย ดังนั้นจะได้ใคร 1 ส่วน 1 ถูกไหม มอง x เป็น 1 เลยนะ ก็ไปแทนเลย ดังนั้น 1 ส่วน 1 ได้ใคร